และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้า MG HS นะคะ ซึ่งคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ เป็นรุ่นขายดีอีกหนึ่งรุ่นเลย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบนะคะ มาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้านะคะ แรงบิดสูงถึง สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลย เดี๋ยวหญิงพาไปชมนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรแตกต่างกับรุ่น X มั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะ Digital Burning Grille นะคะ ให้ความสวยงามเหมือนกันเลยนะคะ ไฟหน้าแบบ Quad แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะดูภายนอกเนี่ยแตกต่างกันแค่ไม่กี่จุดนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กลายเดียวกัน ต่างกันที่รุ่นนี้นะคะ ไม่มีคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนั่นเอง ในส่วนของวัสดุการตกแต่งนะคะ รอบคันก็จะเหมือนกันนะคะ เป็นโครเมียมไม่ว่าจะคิ้วขอบประตูนะคะ มือจับประตูนะคะ แล้วก็กล้องรอบคันรุ่นนี้ก็ให้มาเหมือนกัน จุดที่ต่างกันเลยนะคะ หลักๆเลยหนึ่งเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่นนี้จะไม่มีท้ายไฟฟ้า แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานนะคะ เพราะว่าประตูของเราเนี่ยเปิดปิดใช้งานง่ายมากๆอ่านะคะในส่วนนะคะภายในของห้องผู้โดยสารหรือว่าห้องผู้ขับขี่นะคะ ก็จะออกแบบมาเนี่ยใกล้เคียงกันกับในรุ่นท็อปเลยนะคะ ต่างกันที่ระบบการช่วยเหลือต่างๆนะคะ ในการขับขี่เนี่ยและรุ่นนี้นะคะยังมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ที่จะแสดงผลสถานะของตัวรถและก็การทำงานต่างๆนั่นเองนะคะ ระบบ Infotainment นะคะ หรือว่าระบบเรื่องของความบันเทิงเนี่ยก็จะให้มาครบครันเหมือนกัน สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ Android Auto ได้นะคะ เชื่อมต่อวิทยุได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถฟังเพลงจาก JOOX Music ได้นะคะตัวนี้ให้ระบบ iSmart มาด้วยนะคะ ซึ่งระบบ iSmart เนี่ยจะสามารถสั่งการด้วยเสียงก็ได้นะคะ หรือว่าจะสามารถโทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะคะ สามารถสั่งงานให้ตัวรถโทรออกได้ ตัวนี้ให้ฟรีเดือนละ ห้าสิบ นาทีนานถึง ห้า ปีเลยนะคะ สามารถสั่งงานสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คว่ารถอยู่ที่ไหนได้ เช็คสถานะความผิดปกติต่างๆของตัวรถได้จากแอปเลยสำหรับหน้าจอแสดงผลตัวนี้นะคะ เป็นขนาด สิบ นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสตัวนี้สามารถใช้งานง่าย เพราะว่าเป็นเมนูภาษาไทยนะคะ ในหน้าจอสามารถดูกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยนะคะ ตัวนี้จะแสดงสถานะตัวรถนะคะ แบบนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะดูรถของเราจากมุมด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ สามารถเลือกดูได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีระบบ เอ อาร์ Navi ด้วยนะคะ ซึ่งจะแสดงภาพเสมือนจริงขณะขับขี่นะคะ หรือว่าเป็น Navigator แบบเสมือนจริงนั่นเอง และยังมีเป็น รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดหกนิ้วนะคะเป็นหน้าจอเมนูภาษาไทยตัวนี้กดใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะและที่สำคัญนะคะสามารถดูกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะเป็นกล้องรอบคันที่หน้าจอแสดงผลตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะดูรถของเรานะคะแบบรอบคันเลยว่ามีสิ่งกีดขวางตรงไหนบ้างนะคะสามารถเลือกมุมได้นะคะว่าจะดูฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะคะเราสามารถเลือกดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะด้านท้ายหรือว่าด้านหน้าก็กดดูได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ MG HS รุ่นดีคันนี้นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตอนนี้รับไปเลยนะคะ ส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ เอ็ม จี Delight ระยองนะคะ หรือว่าโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะคะ เอ็ม จี ที่ดีที่สุดต้อง เอ็ม จี Delight ระยองแยกทับมาเท่านั้นนะคะ